ห้องมินิมอลได้ feel เหมือนอยู่บ้าน ห้องกว้าง ใจกลางเมืองรัชดาห้วยขวาง เดินเพียง สี่ร้อย เมตรถึง MRT งบสองล้านกว่า เอาอยู่ ใครกำลังมองหาคอนโดแถวห้วยขวาง ใกล้ MRT ห้องใหญ่ๆ สี่สิบ ตารางเมตร ในราคาเอื้อมถึงวันนี้ก้อยมีพามาชมค่ะ ไฮไลท์ของห้องนี้นะคะ คือเรามีห้องนอนที่มีความเป็นส่วนตัว แล้วก็ประดับไฟ แอล อี ดี หรูหราค่ะ ส่วนห้องนั่งเล่นก็มีความกว้างขวาง แล้วก็ให้ feel เหมือนอยู่บ้านค่ะ แรงบันดาลใจในการแต่งห้องนี้ของก้อยนะคะ ก็อยากให้ห้องนี้ให้ความรู้สึกอบอุ่นได้ feel เหมือนอยู่บ้าน สีที่ก้อยเลือกใช้นะคะสำหรับห้องนี้ก็เลยออกมาเป็นสี earth tone สีขาวอุ่นๆ สีเบจ สีเทานะคะ ให้ความรู้สึกเหมือนกลับมาอยู่ในอ้อมกอดของธรรมชาติอีกครั้งค่ะ ถึงแม้ว่าคอนโดนี้จะอยู่ใจกลางเมือง ท่ามกลางความวุ่นวาย แต่ก็อยากให้ห้องนี้ได้เป็นพื้นที่ปลอดภัยและสงบของเพื่อนๆ หลังจากกลับมาจากที่ทำงานอันเหน็ดเหนื่อยค่ะ ในส่วนของหน้าห้องนะคะ ก้อยก็ได้มีการจัดตู้วางรองเท้าไว้ให้เพื่อนๆค่ะ เพื่อความเป็นระเบียบและสวยงามนะ ออกมาในสไตล์แบบมินิมอล ก็เลยประดับไม้ระแนงตรงนี้ไว้ให้เพื่อนๆนะคะ และเราก็สามารถที่จะเก็บรองเท้าในตู้นี้ได้จุๆเลยค่ะ ตรงนี้เราก็มีการประดับกระจกไว้ให้เพื่อนๆแบบเต็มตัวนะคะ เอาไว้ส่องตัว สวยๆก่อนออกไปทำงานค่ะ มุมนี้นะคะก็ให้เป็นมุม mini home theater ค่ะ ที่เพื่อนๆสามารถที่จะดูทีวีจอยักษ์ได้ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะได้เอนกายนอนดู Netflix ฟินๆไปเลยค่ะ และก็ได้ประดับมุม mini home theater ตรงนี้ด้วยไม้ระแนงโคมไฟให้ออกแนวสไตล์ modern minimal ค่ะ อยู่แล้วไม่เบื่อ นอกจากนี้นะคะก็ได้มีการทำซุ้มโค้งไว้ให้เพื่อนๆได้ใช้ประโยชน์นะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบอ่านหนังสือ เพื่อนๆก็สามารถวางหนังสือไว้ที่ซุ้มโค้งนี้ได้เลยจ้า และสำหรับเก้าอี้สตูตัวนี้นะคะ ไม่ใช่เป็นเก้าอี้สตูธรรมดานะคะเพื่อนๆเพราะมันสามารถที่จะเก็บของได้อีกด้วยค่ะเพื่อนๆได้จุๆเลยค่ะ สำหรับมุมโต๊ะทานข้าวตรงนี้นะคะ ก้อยก็ออกแบบให้มันเป็นมุมโล่งๆ สบายๆนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะกินข้าวไปดู Netflix ไปจากมุมตรงนี้ได้เลยค่ะ และจุดไฮไลท์ถัดไปนะคะ ก็คือห้องนอนค่ะ ห้องนี้ก็บอกเลยว่าใครได้ไปถือว่าโชคดีมากค่ะ เพราะก็มีการประดับไฟ แอล อี ดี ให้ทางด้านล่างแล้วก็ด้านบน และฝั่งนี้นะคะก็มีโคมไฟให้อีกด้วยค่ะ แล้วมีการตัดด้วยเส้นสแตนเลสสีดำนะ ให้ห้องนี้มีความแบบสวยหรูดูแพง ก้อยเชื่อว่าห้องนี้จะเป็นห้องนอนในฝันของใครๆหลายๆคนค่ะ โดยสวิตช์เปิดปิดนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ในห้องนอนนะคะ ก้อยก็ได้มีการจัดตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ไว้ให้เพื่อนๆได้ใส่เสื้อผ้าได้อย่างจุใจเลยค่ะ พร้อมโต๊ะเครื่องแป้ง built-in ในสไตล์เรียบหรูดูแพงค่ะ ตรงนี้ก้อยก็ติดเป็นม่านสองชั้นให้กับเพื่อนๆนะ ทำเป็นซุ้มโค้งให้นะคะ ให้ห้องนี้ออกแนวสไตล์มินิมอลสวยๆนะคะ สำหรับห้องนี้นะคะ ก็จะได้เป็นเคาน์เตอร์ครัวที่อยู่ตรงระเบียงนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบทำอาหารก็คือจะเป็นครัวปิดเนาะเราก็สามารถที่จะทำครัวไทยได้เลยค่ะเพื่อนๆ พื้นที่ตรงระเบียงนะคะ เป็นพื้นที่ที่กว้างมากๆที่เพื่อนๆสามารถที่จะใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นห้องเก็บของได้เลยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะสำหรับห้องนี้คือได้ห้องน้ำใหญ่มากๆค่ะเพื่อนๆ ดูกว้างขวางมากนะ แล้วก้อยก็มีการกั้นโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้เพื่อนๆเรียบร้อยนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น และถ้าใครนะคะ อยากที่จะติดตั้งเครื่องซักผ้าไว้ในห้อง ในส่วนตรงนี้เราสามารถที่จะวางเครื่องซักผ้าไว้ได้ ก้อยจัดเตรียมปลั๊กน้ำดีน้ำทิ้งไว้ให้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคอนโดขนาดใหญ่ สี่สิบ ตารางเมตร ใจกลางเมืองรัชดาห้วยขวาง ไกลทั้ง MRT ศูนย์วัฒนธรรม MRT ห้วยขวางค่ะ ให้เพื่อนๆเดินทางไปทำงานได้สะดวกสบาย ประหยัดเวลาในการเดินทางได้มีเวลาเหลือๆไปใช้ชีวิตนะคะสำหรับใครนะคะที่เช่าอยู่ในโซนนี้เดือนละหมื่นกว่าบาท นี่คือโอกาสของคุณนะคะ เพราะห้องนี้นะคะผ่อนแค่เดือนละ เจ็ จ็ดแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ธนาคารมีโปรโมชั่นสินเชื่อออกมาเยอะมากนะคะ และถ้าใครนะคะอยากที่จะเป็นเจ้าของห้องนี้เปลี่ยนจากเช่ามาผ่อน เพื่อนๆจะได้กระแสเงินสดต่อเดือนเพิ่มขึ้นด้วยนะ และยังได้เป็นเจ้าของทรัพย์สินด้วย ถ้าใครสนใจนะคะ ทักมาคุยกับก้อยได้ที่ Line at Coney Living ค่ะ และถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ก้อยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย